ฝากช่อง
สวัสดีครับ ช่องลุงนัท ชาแนล นะครับ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ย้าย ย้ายดินครับ ปรับหน้าดิน ปรับหน้าดินเทปูน ลงรถ
พ่อ อันเฮ็ดจอน้อยให้แหน่แม่เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดอันนี้มันขยายโพดมันเต็มจอ
น้องกับหุบเขาเนี่ย
หุบละแม่หุบบ่ได้ มันเต็มจอบ่นี่ มันคือ
มันซ้ำนี่นะ
บ่เอามันคือเต็มจอของแม่คือบ่เต็ม
นะ YouTube มันซ้ำสี่ของพ่อ
บ่ YouTube คือกันอยู่หั่นคือ
ปึ๊บเลยเหรอครับกดอันนี้มามันปึ๊บเลย
เออ ของแม่อันได้ภาพอันบักไก่เลยเด้ ของพ่อเต็มจอเนาะ
อันนี้สดซูมเนาะ
อืมของพ่อมันเป็นซูมไปเลยนะ ของแม่ผัด บ่ซูมต้องอันเฮ็ดเอาเอง พ่อตั้งไว้มั้งนี่เนาะ ถ่ายได้ซื่อๆเด้อพากย์บ่เป็นเด้อ
อืมครับ
บรรยายไม่เป็น อ้าว
บรรยายด้วยภาพ
<laughs> ไอ้ภาพบรรยาย
ให้บ้าน
เออ
ภาพบรรยายครับ
เออเว้าก็บ่ถูก บ่เห็น บ่เห็น เป็นหยังคือได้ปรับพื้นที่มันเพาะ
หืม
เป็นหยังคือได้ปรับพื้นที่มัน
มันสูงเปียงปูน
เปลืองปูน
อืมมันสูง
อัน
เท่บาง
ก็เลยปรับพื้นที่ให้มันอัน นั่นติ
อืม บ่เฮ็ดระดับไปนะ
เทปูนก็ให้มันได้หลังเหล็กนี่ติ
หืม
ให้ได้สำเร็จเหล็กนี่ติ
ปูนนะเออ
ความสูงความสูงของปูน
เออมันสำเร็จ
ได้สำเร็จนี่ติ
มันสูงกว่าเล็กน้อย
อืม
เอาจัก หกเจ็ดเซนนะ
อืม
เหล็กมันสามเซนบ่ล่ะ
อืม
สูงกว่าเหล็กน้อยๆเหล็กจักสองเซนสามเซน
ทางนี้ก็แนวนี้แหละติ
อืม
แนวพอเทดินไว้นี่แหละติ อืม
นั่นที่เรามันสิสูงก็ ร่องนี่มาน้อยนึง
อืม
ก็สิอยู่ประมาณ ใต้ร่องนี่ล่ะ
อืม ใครแน่เนาะมื้อนี้บ่แดดปานใดเนาะ
เออนี่ไง
ห่าลางมื้อแดดแต่
มีฟ้าลายบ่แบบมีฟ้าอีหลีเลย
อืม ห่าลางมื้อแดดแต่เช้าเลย
ว้าย
ท้องฟ้า ปรับดินได้แล้วก็ปูปูไว้เมดติ
เออแม่น
ปูเหล็ก แล้วก็ตก
รับดินน้ำหมดกับปูไว้เหลียดไว้เหลียด
อืม
ปูเคลียร์ปูไว้อหย่างเกาะเพิ่น ไว้เมียดนะครับ
ปูให้มันได้ระดับแล้วก็หาตกแต่งหม้องใดที่บ่อันนั้นติ
อืม
เดี๋ยวคำเวลาเหลือไปแต่งทางหน้าพร้อมเนาะพ่อเนาะหาปูนเหลือได้เอาไปใส่เลยเนาะปูน
อืม แต่งอยู่แล้วแต่งไว้ต้องบ่ตีแบบดอกแต่งไว้แล้วเอาปูนเอาปูนน่ะสาดให้ทั่วเลยสาดให้เป็นระยะสินะสาดต่ำๆไว้บางๆโปะนานไว้
ไว้ เออ
แล้วเราก็แต่งสาดไปพอที่เราเฮ็ดนั่นล่ะ
อ่า
เราก็แต่งของไปเทมัน
เออ
เดี๋ยวที่เราหาเอาไว้เราเอาไว้เม็ดลงเราก็วางเทิงปูนเด้อสาดพอดีเลยบ่ปวดยาก
แม่นบ่
เออสาดบางๆเลยนะพอแม่นแจกคือๆกันแหละ
อืม
ถ้ามันเหลือสาดเลยปรับไว้ก็สาดคือเท่านั้น
มื้ออื่นติจั่งเทมื้อนี้บ่ทันดอกติ
ทันดอกมั้ง
อ่ะพอแปดนาทีแล้วหันหน้ามา
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ